พระอภัยมณีก็ได้ออกจากบ้านออกจากเมืองเพื่อไปร่ำเรียน วิชาเป่าปี่เป่าขลุ่ยกับพระอาจารย์ฤาษีในป่านะครับเพื่อนๆก็ได้มีการร่ำลาครอบครัวพ่วงก็ไปจำศีล ภาวนาเรียนวิชาฝึกปรือต่างๆจนได้วิชาเป่าปี่วิชาหายตัวก็มาเจอกับนางผีเสื้อสมุทรก็ได้รัก กับนางผีเสื้อสมุทรมีลูกด้วยกันชื่อ สินสมุทรแล้วก็ มารู้ว่านางเป็นนางยักษ์ก็หนีไปเจอกับนางเงือกก็ไปได้นางเงือกอีกก็ได้ลูกอีกว่าสมุทรสาครกับนาง เงือกนะครับแล้วก็พอพระอาจารย์มาแล้วก็นางเงือกนางยักษ์ก็ตามมาแล้วก็แปลงกายเป็นยักษ์ตามมานะครับเพื่อนๆตามพระอภัยมณีมาที่เกาะแก้วพิสดารแล้วก็ นาง ผีเสื้อสมุทรก็ได้จบชีวิตลงณที่แห่งนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ สองคน ก็ขออาจารย์กลับบ้านนะครับแล้วก็ นางเงือกก็ท้องใหญ่มากเลยเพื่อนๆพระอภัยมณีก็เลยขอพระอาจารย์กลับบ้านก็ล่องเรือกลับไปยังหมู่บ้านของตัวเองปล่อยให้นางเงือกคลอดลูกออกมาคนเดียวก็คือสิน สมุทรนั่นเอง พระอภัยบอกว่าบ๊ายบาย จบจ้อยมาถึง บ้านเมือง